สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Stuart นะครับในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank เอ่อ rank con ประมาณสี่สิบดาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะเกมนี้ผมชวนเล่นกับสลิมนะเพื่อนๆโอ้ยสลิมออกตีไวมาเลยวะ อันตราย เช็คพุ่มหน้าไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วเขาก็เช็คมาเหมือนกัน ก็สลิมผมก็ไม่ค่อยกลัวนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามโอ้โหอิกกี้กับ อะไรวะ คีล่านะคีล่าป่า อ้าวแล้วผมให้มันนี่นี่เฉย อู้ลัดไม่ได้ แต่หอกหอกหอกสจวตอันตรายนะ เก็บแตกก่อนเก็บแตก อ้าวหุ้ยสวยจัดอะไรเนี่ยเฮ้ย น้องแก๊กไม่ไปเดินกับกิกซี่เหรอ ผมว่าคีล่าคีล่าน่าจะจบบน จะสี่จะสี่ละ ผมมีฟิกอยู่ คีคีล่าหายนะครับไอเทนหายตอนต้องเช็คเช็คนิดนึง โอเคล่างก็แลกๆกันใหม่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อือหือเหลือจะเชื่อนะรอดเฉยเลยเพื่อนๆ ผมผมเสียฟิกโง่จัด เหลือจะเชื่อตัวเอง เอาไม่มีดึงหรอก อุตส่าห์ตันให้ไม่น่าจะมีดึงนะดูทรง แต่ไม่เป็นไรอันติเรามาไว ที่เหลือที่เหลือรอรอแค่นี้ก็พอละ กลางสองแล้วล่างหนึ่ง แก๊กไม่เดินไปไหนเลยอะ ไหวไหมโอ้โหไม่ไหวว่ะ อืมแต่ได้อยู่ มีฟิกไถ่ไปเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อนคีล่าคีล่าหาย โอเคมาละ ฟาร์มตรง buff แดง แม่เสียดายมากแก๊กโดนปิด โอ้สวยจัด จานโอ้ไอตายวิ่งไวไอตายเอ้ย เล่นแม่งนี้เพื่อนๆ ไอเหยินนะรอดเฉยนะครับ ช็อตเมื่อกี้แก๊กสวยจัดเลย ได้เล่นอยู่ กิกซี่ก็ damage หนักจัด โอ้โหได้ได้เรื่องเลยเพื่อนๆเอาจริง ได้ได้นะ ไม่ไม่กล้าหรอก กลางสองล่างสองโอ้สบายได้บนสบายเลย โอเคโอเคต่อก่อนต่อก่อน ต่อกลางได้ไหมถ้าเสียล่าง ล่างล่างสองนะ โอ้แกก็ซับฮิวมาหรอน่าจะเอาล่างมามากกว่า ตายตายตาย โอเคตายตายอยู่ตายอยู่ เอาโยกหลบโยกหลบยังไงปึ๊บ ยังไง อ้าวเจ็บนะนั่นนะเจ็บนะนั่นนะ อ้าวตายเรียบร้อยดอง เวทแดงเลยก็ได้ นี่แก๊กแก๊กไม่ไปไหนเลยเพื่อนๆสูตรไหนวะเนี่ย แก๊กไม่ไปเดินกับกิกซี่วะ แต่กิกซี่เขาทำเขาทำเกมได้แล้วก็ไม่เป็นไร ทำไมล่างโดนเยอะจังอะ กี่ตัววะนะ เขายังไม่ตีฟ้าเลยกีล่าอยู่บนเวทเวทเลยก็ได้ โอเคขอบคุณที่ช่วยตี เอาเอาหมดครับผมเอาหมด เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบเล่น อย่าอยู่ใกล้ๆแก๊กไว้นะครับเราไม่อยากไปเล่นล่างเยอะ โอเคไม่เป็นไรไม่ตีเดี๋ยวตีให้ อยู่พุ่มหน้านะตัวนึง ยิงไป กลัวถ้าฟิกเทน ตาย โอเคตายตายตายหมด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  ได้ไปเล่นเล่นล่างก็ได้นะเฮ้ยแต่เว็บ ผมว่าเว็บล่างโดนเคลียร์หรือเปล่าเนี่ยน่าจะน่าจะโดนเคลียร์ โอเคดึงไม่ได้เอาเอากลางต่อก็ได้นะ เล่นเล่นกลางต่อได้ครับเขาเกิดกันแล้ว จริงๆรอเอา dark ก็ได้นะเพื่อนๆ เฮ้ย dark dark ดีกว่าเอามาทำเกม กดจบเลย เอาเวทเวทบูเลยก็ได้ ได้ไหมนะโอเคได้กันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเวทบูแทนแล้วกันเนาะ เอ้าโหฉี่รีบเล่นไปนะน่าจะเพราะว่าป่าเราถอยแล้วนะฉี่เราเมื่อกี้เข้าไปเล่น เป็นไงกดติแปดคลิป ก็เหลือจะเชื่อกับตัวเองนะ เดี๋ยวเราเคลียร์บนก่อนเพื่อนเคลียร์บนก่อน เกมนี้ออกออกดาบแดงก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่า ไอ้มอร์นิ่งก็ดีนะเอาละลายแทง โอ้ชาร์ลอตจนจัดเลยจนแบบจนจัดจัดอะ โอ้หลงข้ามจนจัดเลย เขาจะล่อผมเขาจะล่อผม โอ้ย โอ้โหผมมาช้าไปนิดเสียดายมากเสียดายมาช้าไปนิดนึง เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่โอ้โหแต่เพื่อนจะตายปะได้ไหมแต่เทนจะเกิดเอาป้อมได้ปะ ไม่ได้วะเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยนะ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 ไม่พร้อมนะด้านล่างเหมือนจะเล่นโอเคได้ได้ล่างอยู่ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะอ่ะเรียบร้อยฉี่อ๋อฉี่อะไรวะนะ โหจริงๆกลับกลับได้นะเนี่ยผมว่ากลับเอา dark ได้นะผมว่า เดี๋ยวเราเล่นใกล้เทนเอ้ยไม่ใช่ใกล้เทนดิใกล้แก๊กไว้นะครับแก๊กปกป้องเราได้ โอ้แล้วช็อตนี้ดูดดูดเทน ปึ๊บแปะ stun ยิงเรียบร้อยหัวแตก ยิงไปหัวแตก โอเคเพื่อนปล่อยบนก็ไม่เป็นไรไม่แย่ไม่แย่ รอเล่นกับแก๊กกับกิกซี่เนาะเราเดินสามนะครับจะได้เล่นง่ายๆหน่อย ไปเดินคนเดียวก็อันตรายนิดนึงเนาะ shutdown ไปก็ไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวรอเล่นกับแก๊กเอา โดนโดนอยู่โอ้มันไอ้นี่ไอ้มันไอ้นี่กันง่ายจังวะ เอาสแตทครบเลย อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อีอย่างวะนะคลิปหมด ให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอรอรอโอ้โหแล้วเว็บล่างสูง รอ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 เว็บกลางก่อนค่อยค่อยเล่น ตายไปสองละ ไม่ต้องรีบนะสบายสบาย ดีนะแปะตันทันไม่งั้นไม่ไม่งั้นอาจจะยาก อืมใจเย็นใจเย็น ได้กลางไหม เล่นนะตาย ไม่ตายด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยอ้อยเล่นเยอะไปผมว่า ผมว่าไม่ไม่น่าคุ้มละเอาจริง โอ้พี่ติง โอ้พี่ติงนะผมไม่ตายไงพี่ติงโอ้พี่ติงลี่ เอาแล้วโอ้ยสจวตเด้งว่ะเฮ้ย ไปดีกว่า ผมไม่อยู่แล้วอุ้ยเทนว่ะเทนว่ะ เอาเทนนะแล้วผมสวนไง แล้วผมสวนไง อ่ะแล้วผมมีมอร์นิ่งกับลองกินุสอะแล้วผมสวนเทนไง โลแตกอะดิ แล้วผมสวนไงอะแล้วผมเกิดไง ผมเล่นกับแก๊กนะแก๊กมูยิงยองนะครับผม มามาใกล้ใกล้แก๊กไว้ใกล้แก๊กไว้โอ้เกมนี้ ต้นเกมแก๊กเขารักผมจะเอาเอา dark เอา dark ได้นะเทนไม่อยู่นะครับต้องรีบเปิดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวว่าตรงตรงนี้ตรงนี้มุมไม่ดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวขยับขยับสักนิดนึง เฮ้ยคีล่าเล่นเล่นอยู่ล่างนะกำลังเคลียร์คลิปอยู่ เวฟเวฟกลางเข้า โอ้นี่ถ้าผมได้ดาบแดงจะขนาดไหนนะ โอ้ยถ้าดึงเอ้า ตายแล้วค่อยๆเล่นเด้อ โดนปะไม่โดนวะ อันตรายนะเนี่ยผมว่ามีโอกาสพลิกพลิกได้นะค่อยๆเล่นก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ รอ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 ฉี่ชอบไปเล่นคนเดียววะ ได้ได้ได้นี่ผมไม่ได้ป้อมด้วย ไอ้สวยสวยจัดสวยจัด แจป้อมไปแจป้อมไปสวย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  ผมว่าทรงไม่ดีนะ ถอยได้ถอยนะเพื่อนเอาจริงเลือดเลือดผมไม่เต็มว่ะ จะมามันจะมามันจะมา เรียบร้อยครับมันจะมาเรียบร้อยเลยช็อตนี้เฮ้ยแต่ wave กลางเราเข้ายิงอยู่ยิงป้อมอยู่ เกมนี้ต้อง หวังเล่นกับแก๊กนะเพื่อนเพราะแก๊กเสิร์ฟดีจัดๆเลยพวกเขากล้าตีเลยวะแสดงว่าเขาจะเอานะ ต้องต้องต้องเล่นนะเพื่อนๆ โอเคเราได้เราได้ แล้วผมตาย อ่ะแล้วผมตายแต่เราได้ dark ก็ถือว่าคุ้มจบได้แล้วเนี่ยผมว่า ไม่ได้เออจบไม่ได้นะ ต้องต้องรอนะครับจบจบไม่ได้ โลกจัดเลยนะไอไอช็อต dark ผมน่าจะกดสองไม่ทัน ไอฉี่ทำบนนะเดี๋ยวเราเล่นเล่นกลางกับล่างก็ได้ เพราะ wave wave creep เราทำ wave creep เราค่อนข้างเยอะอยู่สามทางด้วยค่อยๆเล่นเอา สบายสบาย ตาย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  ไอ้ฉี่ฉี่เข้าคลิปโอ้คลิปยังไม่เข้าเลยฉี่ฉี่รอดปะวะ ตอนนี้คลิปยังไม่เข้าเลยนะมันรวมกันจุกกันจุกกันอยู่ โอ้ก็เหมือนจะตีได้นะเพื่อนๆ ไม่ได้ไม่ได้คลิปยังไม่เข้าเลย สวยสวยสวย โอเคจบจบได้โอเคสวยครับผมก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับสจวตนะครับเอาทีมเราเล่นกันค่อนข้างดีเนาะเพื่อนๆโอ้จริงๆจริงๆมีแก๊กเลี้ยงผมตั้งแต่ต้นเกมต้นเกมเลยนะ ก็มันก็เลยเห็นภาพเป็นภาพอย่างนี้เลยนะกี่คิววะเนี่ย คือเกมนี้ไปไปมาๆคีร่าล้วงไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราเราแบบรวยกันจัดๆเลยนะเพื่อนๆ ก็ โอ้โหกระหน่ำเลยเกมนี้ ฟรีเลยยิงแบบสะใจจัดๆเลยนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Stuart นะครับ ในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆ ไอเทมผมก็ออกประมาณนี้เนาะ ก็ damage ก็ทำไปแสนแปดนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย